สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนค่ะสำหรับ episode นี้นะคะ พอดีหวานก็เพิ่งมีเวลาที่จะเก็บครบทั้งหมด 24 ตอนนะคะ นั่นก็คือท่านแม่ทัพอย่าขัดใจข้าค่ะ โอ้ยตายแล้ว มีขวัญใจเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคนนะคะ ชอบพระเอกมากเลยค่ะ เฉิงอี้เฟิงนะคะ น่ารักมากค่ะ ในเรื่องรับบทเป็นไต้วี่นะคะ ส่วนนางเอกก็คือน้องเฉียวจิงเหวินค่ะ รับบทเป็นซูเคอร์หรือว่าอีกชื่อหนึ่งซึ่งเป็นตัวละครด้วยนะคะ ก็คือซูว่านเอ๋อนั่นเองนะคะ เรื่องนี้อย่าพลาดกันนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ดูกันได้ที่ VTV Thailand เนาะเข้ามาแล้วนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าจริงๆเรื่องนี้ก็ on air ตั้งแต่ October แล้วตั้งแต่ตุลาคมแต่พอดีเพิ่งจะมีเวลาไปเก็บเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเราก็ยุ่งมากๆเลยนะคะ ละครหลายๆแพลตฟอร์มนี้ก็ on air มีแต่ดาราที่พวกเราชอบก็เลยโอ้โหนอนดึกแล้วนะคะมันก็ไม่ทันได้ไปเก็บพอไปดูแล้วโอ้โหดีจังเลยค่ะ ก็อย่าลืมไปดูกันนะคะ เรื่องราวเนี่ยมันก็จะเริ่มต้นด้วยกิจกรรมของชมรมโบราณคดีค่ะ ที่ดูเหมือนว่าก็ธรรมดานั่นแหละแต่ทีนี้มันสนุกตรงที่นางเอกของเรานะคะซูเคอร์เนี่ยเป็นสมาชิกของชมรมโบราณคดีนะคะ แล้วก็บังเอิญค่ะไปแบบสัมผัสแล้วก็ไปเจอเหมือนกับแบบในคำสั่งลึกลับนะคะ ระหว่างการฝึกนอกหลักสูตรตอนที่ออกไปเหมือนกับออกค่ายกับทางชมรมโบราณคดีค่ะ จากนั้นนะคะก็เลยกลายเป็นว่าเธอนั้นได้เดินทางข้ามกาลเวลาไปในพริบตาเลย แล้วก็ไปโผล่ในโลงศพ <laughs> โผล่ขึ้นมาด้วยเสื้อผ้าแบบเสื้อผ้าที่เป็นโลกปัจจุบันนะคะ แล้วก็ไปโผล่ในโลกโบราณนะคะ ก็ในนั้นก็เป็นฉากการเดินทางข้ามเวลาที่เต็มไปด้วยแบบเอ๊ะ เครื่องหมายคำถามมาได้ไงอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็จังหวะการเดินเรื่องก็น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะว่าในส่วนของนางเอกของพวกเราเนี่ยพอข้ามเวลามาแล้วเนี่ยก็ยังคงความฉลาดอยู่นะคะ เรียกว่าฉลาดเป็นพิเศษเลยค่ะ แล้วก็เรียกได้ว่าในช่วงที่มาเนี่ยก็อยู่ในการตามล่าของท่านนายพลไต้วี่อยู่ด้วยนะคะ ซึ่งมันจะมีคดีฆาตกรรมต่อเนื่องขึ้นมาค่ะ ก็ท่านนายพลก็กำลังทำงานอย่างขมักเขม้นเลยนะคะแล้วทางด้านของซูเคอร์เนี่ยด้านหน้าตาเหมือนกับผู้เสียชีวิตคนหนึ่งค่ะ ดังนั้นในการสืบคดีนี้นะคะ ทางด้านของพระเอกของเราเนี่ยไต้วี่ก็จึงได้แบบใช้คำสั่งของนายพลคือแม่ทัพของเขาเพื่อบังคับให้นางเอกนั้นกลับไปอยู่ที่คฤหาสน์ของเขากับเขานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วฉากใกล้ชิดใกล้ชิดก็เลยมีเยอะแยะเลยนะคะ ก็กลายเป็นว่านางเอกก็ไปเป็นฮูหยินของท่านนายพลเนี่ยแหละค่ะ <laughs> ท่านนายพลน่ารักแล้วก็หล่อมากเลยนะคะ เหมือนอาบน้ำวันละ10 ครั้งอะไรแบบนี้ค่ะ อย่าลืมดูกันนะคะ หวานว่าเนื้อเรื่องถ้าพูดถึงมันจะเป็นแบบพล็อตเรื่องที่เราเจอมาเยอะๆแล้วหรือเปล่าก็ใช่ค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าพอเพื่อนๆไปดูเนาะมีพระเอกน่ารักหล่อขนาดนี้แล้วก็นางเอกก็น่ารักเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคู่เคมีของเขาก็ดีมากๆเลย แล้วมันก็จะมีปมเรื่องเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการลอบสังหารหลายๆ ครั้งที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่ามันมีฆาตกรต่อเนื่อง แล้วก็ในตอนที่นางเอกฟื้นขึ้นมานางเอกฟื้นขึ้นมาในโลงศพด้วยนะคะ เพราะว่าเหมือนกับหน้าตาเหมือนกับคนคนหนึ่ง ซึ่งใครๆก็คิดว่าตายไปแล้ว ดังนั้นพอพวกตัวโกงรู้ว่าเอ้ายังไม่ตายก็เลยส่งคนมาตามฆ่าก็ทำให้ซูเคอร์นางเอกของพวกเราก็ตกอยู่ในอันตรายหลายครั้งหลายครานะคะ แต่ว่านางเอกของพวกเราไม่ใช่แบบหน่อมแนมอะไรนะ นางเอกของพวกเรามีไหวพริบดีมาก แล้วก็จิตใจกล้าหาญมากๆอีกด้วยนะคะ อย่างในตอนที่เจอการลอบสังหารอะไรเนี่ย นางเอกของพวกเราก็ไม่ได้เลือกที่จะหลบหนีค่ะ แต่ว่าตัดสินใจเลยนะคะ หาที่พึ่งโดยการบอกว่าเสนอตัวว่าเรามาทำงานร่วมกันซิประมาณว่าข้ามีความสามารถนะช่วยท่านได้นะท่านแม่ทัพอะไรประมาณนี้นะคะ ดังนั้นทั้งคู่เนี่ยค่ะก็เลยทำการร่วมมือกันแล้วก็ค้นหาผู้กระทำความผิดที่แท้จริงซึ่งอยู่เบื้องหลังนะคะ แล้วก็เราก็จะได้เห็นว่าปมเรื่องมันก็ค่อยๆคลายมาเรื่อยๆคลายมาเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งนางเอกของพวกเราก็ได้พบกับลู่เฉินเนาะเป็นพระรองนะคะ ก็เป็น อะไรนะเจ้าของหนุ่มนะคะ ของทางด้านหมู่ตึกไอ้นิกายลู่ลี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเป็นหนุ่มหล่อแล้วก็อ่อนโยนนะคะ นี่คือคุณสมบัติของพระรองค่ะ พรสวรรค์เพียบๆเลยนะคะ ทีนี้ทั้งคู่เนี่ยหลังจากที่ได้เผชิญความยากลำบากด้วยกันก็พัฒนามิตรภาพที่ลึกซึ้งนะคะ สิ่งนี้เนี่ยก็ทำให้แบบนางเอกของพวกเราก็ประหลาดใจเหมือนกันค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ เจอหนุ่มหล่อคนที่2แล้วยังได้เจอกับจักรพรรดิองค์ปัจจุบันอีกด้วยนะคะ ซึ่งณจุดนี้เอ้าหน้าตาเหมือนเพื่อนร่วมชั้นของเธอเลย ชั้นเรียน <laughs> ก็ยิ่งตลกเข้าไปใหญ่นะคะ ก็ปรากฏว่าเพื่อนร่วมชั้นของนางเอกของพวกเรานะคะ ต่างก็ได้เดินทางมาที่ไอ้โลกจีนโบราณแห่งนี้ด้วย แต่ว่าจุดเวลามันแตกต่างกันอายุประสบการณ์และอุปนิสัยของทุกคนจึงเปลี่ยนไปอย่างมากค่ะ คราวนี้นะคะมันก็เลยทำให้บทละครเนี่ยมีความซับซ้อนแล้วก็อยากรู้มากยิ่งขึ้นว่าตกลงแล้วเพื่อนร่วมชั้นที่เดินทางข้ามเวลามานั้นน่ะมีประสบการณ์อย่างไรบ้างที่มันเกิดขึ้นมาแล้วในยุคโบราณแห่งนี้นะคะ แล้วก็ชะตากรรมของพวกเขานั้นเป็นอย่างไรมากันบ้างนะคะ ก็นั่งเมาท์มอยกันอะไรแบบนี้ อย่างนี้ก็แปลกดีนะคะ ไม่เคยเห็นในเรื่องไหนๆที่แบบต่างก็มากันเยอะแยะไปหมดมายกชั้นอะไรประมาณนี้ <laughs> เอาละค่ะ จากนั้นนะคะด้วยความช่วยเหลือของทางซุนตัวนะคะ ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมชั้นของนางเอกซึ่งเข้ามาในจีนโบราณนี้ในช่วงก่อนแล้วอะทางด้านซูเคอร์และไต้วี่ก็ได้สามารถกระชากหน้ากากเอาผู้กระทำความผิดที่แท้จริงของคดีฆาตกรรมต่อเนื่องนะคะ ออกมาได้ค่ะแล้วก็นำตัวไอ้เนี่ยนะคะคนผิดนะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ที่อย่างไรก็ตามนะคะ ยังไม่จบค่ะ เพราะว่าตอนที่จับไอ้ตัวการร้ายที่เกี่ยวกับไอ้คดีต่อฆาตกรรมต่อเนื่องได้นี่คือยังเหลืออีกหลายๆตอนเลยนะคะ ก็ยังมีในระหว่างกระบวนการสอบปากคำนั่นอีกนะคะ ก็ได้ค้นพบเบาะแสอีกมากมายเลยค่ะ ก็คือกลายเป็นว่ามีผู้ที่อยู่เบื้องหลังซึ่งเป็น last boss ซึ่งใหญ่กว่าคนที่เป็นแบบคนที่เป็นคนที่ทำผิดแท้ๆ สั่งให้ฆ่าแบบคดีฆาตกรรมต่อเนื่องอีกนะคะ ซึ่งณจุดนี้ค่ะก็กลายเป็นว่าโอ้ยสิ่งที่ไม่คาดหวังเกิดขึ้นเยอะเลยนะคะ อย่างลู่หลิงกงอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งอยู่ในไอ้สำนักหมู่ตึกไอ้หลูลี่นะคะ ก็กลายเป็นว่าเป็นเพื่อนร่วมชั้นของนางเอกเช่นเดียวกันนะคะ ก็ทำให้นางเอกนั้นก็ยิ่งแบบอุ้ยตายแล้ว connection ก็เยอะแล้วก็เรื่องราวที่เป็นความลับก็เยอะค่ะ เมื่อการสืบสวนลึกซึ้งไปเรื่อยๆนะคะ ก็กลายเป็นว่าไอ้เบาะแสทั้งหมดดันชี้ไปถึงบุคคลที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนในเรื่องเลยนะคะ ซึ่งณจุดนี้แอดวานก็ไม่สามารถจะบอกเพื่อนๆได้เพราะถ้าบอกแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆจะแบบว่า แบบมันไขทุกอย่างเลยอะเดี๋ยวจะไม่มีใครไปดูเป็นเพื่อนแอดวานนะคะ เอาเป็นว่าค่ะในการต่อสู้ชี้ขาดครั้งสุดท้ายนะคะซูเคอร์แล้วก็ไต้วีก็ร่วมมือกัน แล้วก็ เรียกได้ว่าต้องโค่นลงให้ได้อะค่ะ คือตัวใหญ่มากไอตัวโกงนี่ตัวใหญ่มากเลยนะคะ แต่ว่าด้วยสติปัญญาแล้วก็ความกล้าหาญนะคะ ในที่สุดเนี่ยก็เอาชนะโค่นไอคนที่เป็น last boss ลงได้ แล้วก็กระชากหน้ากากที่แท้จริงออกมาได้ แล้วก็ช่วยแคว้นให้พ้นจากอันตรายด้วยนะคะ การเดินทางข้ามเวลาในครั้งนี้นะคะ ก็ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างซูเคอร์แล้วก็ไต้วี่นั้นนะคะ แบบความแบบไม่ถูกกันความเข้าใจผิดกันทุกอย่างจางหายไปหมดเลยค่ะ พวกเขานั้นนะคะสนับสนุนซึ่งกันและกัน แล้วก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของกันและกันแบบที่ขาดกันไปไม่ได้เลยนะคะเอาละค่ะ เรื่องนี้บอกเลยว่าไม่ใช่ละครที่เป็นแค่ข้ามเวลาธรรมดา แล้วก็ไม่ใช่ไปแค่คนเดียวนะคะ ข้ามเวลาไปเยอะมากๆหลายคนมากๆเลยค่ะ เรื่องนี้นะคะถ้าดูจนจบ 24 ตอนแล้วเพื่อนๆจะเห็นว่าเรื่องของมิตรภาพ แรงบันดาลใจที่มีให้กับความสัมพันธ์ ความรัก ความไว้วางใจ แล้วก็การเติบโตจับมือกันไปด้วยกันอะไรแบบนี้นะคะ เรื่องนี้จะดีมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วแนะนำเลยนะคะ อย่าลืมที่จะแบบว่าเจียดเวลามาดูซีรีส์แนวที่แบบจบดีนะ เรื่องนี้จบดี happy แล้วก็เป็น แนวที่ให้แง่คิดกับเราด้วยนะคะไม่ได้ดูแบบสมองว่างเปล่าซะทีเดียวสำหรับท่านแม่ทัพอย่าขัดใจข้านะคะถ้าเพื่อนๆสนใจก็ไปดูตามหวานได้หวานจบแล้วนะวันเสาร์เนี่ยหวานดูจบเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเรื่องนี้จริงๆมันมีไปตั้งแต่เริ่ม on air แต่ตุลาแล้วก็จบตั้งแต่วันที่4พฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้วนะคะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆแล้วก็ฝากน้องไอ้นี่ด้วยเนาะเฉิงอี้เฟิงนะคะน้องน่ารักมากเลยค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามผลงานน้องกันต่อในเรื่องต่อๆไปนะคะหวานลาไปก่อนนะขอให้ทุกท่านนะคะฝันดีแล้วก็มีความสุขในวันสุดสัปดาห์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ